ครูปุ๋ยพากิน วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะหนีลูกไปกินบุฟเฟ่ค่ะ พอดีไปธุระทางสกลนคร เราหิวข้าวนะคะ ก็แวะมาร้านบุฟเฟ่หอมแจงที่พังโคนค่ะ บรรยากาศน่ากินมากเลยนะคะ อาหารสดอร่อยทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ชื่อร้านก็หอมแจงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดพวกอะไรนะคะ อาหารเยอะมากทุกคนละลานตามากค่ะ บอกเลยว่าใครมาไม่ผิดหวังค่ะ อาหารทะเลสดใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เนื้อสายเนื้อก็ต้องมานะคะ สายเนื้อก็มีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูนะคะ ไอศครีม ของหวานนะคะ สลัดผักนะคะ มีหมดเลยค่ะ น้ำก็จะเป็นแบบ refill นะคะ อาหารทะเลบอกเลยค่ะ จุกๆ สดๆ ใหม่ๆค่ะ confirm ค่ะ บอกเลยครูปุ๋ย confirm เลยค่ะ ใครได้มาต้องติดใจต้องได้มาอีกแน่นอนค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกทอดนะคะ ทุกคนมาดูยำเลยค่ะ ยำอร่อยมากค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกนึ่งนะคะ เป็นพวกอะไรเต้าหู้นึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ ขนมจีบนึ่งมีหมดเลยนะคะ ทุกคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากให้มาค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ ภูปุ๋ยกินเยอะมากค่ะ ปูดูปูเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลที่เราตักมานะคะ นี่ก็จะเป็น2คนที่เรากินนะคะ เราก็จะทยอยตักมาน้ำจิ้มบอกเลยรสชาติเลิศค่ะ บอกเลยเลิศซีฟู้ดเลิศค่ะ ดูค่ะ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ เราสองคนกินเยอะมากค่ะทุกคน กินจนท้องแตกเลยค่ะ ครูประชาบาลก็กินผักนะคะ นายจะกินผักนะคะ ส่วนใหญ่นายจะชอบกินผัก แต่ครูปุ๋ยไม่ชอบกินผักค่ะ เราจะเน้นเป็นสายเนื้อนะคะ นี่ก็จะเป็นปูอัดจิ้มกับวาซาบิค่ะ ครูทวิชัยจะชอบกินผักนะคะ กินผักทุกชนิดเลยค่ะ ก็ต่อด้วยกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ บอกเลยว่า รสชาติสุดๆไปเลยค่ะ ไม่มาอีกไม่ได้แน่นอนค่ะ บอกเลยค่ะครูปุ๋ยมา 4-5 รอบแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนของโปรดครูปุ๋ยมากเลยนะคะ หอยแครงค่ะ แกะหอยแครงแล้วก็มาราดน้ำจิ้มสดๆนะคะ บอกเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้ยกให้100 คะแนนเต็มเลยค่ะ
ใครอยู่แถวพังโคนอยากให้มาลองนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ confirm ค่ะ อยากให้มากันนะคะ หัวละ 299 บาทค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ